ชมรม To be Number One โรงเรียนเถินวิทยา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้น้อมนำโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี มาเพื่อช่วยขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตของเยาวชนภายในโรงเรียน และดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง รวมระยะเวลาทั้งสิ้น สิบสาม ปี ชมรมของเราได้ดำเนินงานตามหลักของชมรม ซึ่งประกอบไปด้วย สาม ก คือ กที่หนึ่ง กกรรมการ คณะกรรมการมีหน้าที่วางแผนและดำเนินงานกิจกรรมต่างๆของชมรมให้บรรลุตามเป้าหมาย
กที่สอง กกองทุน ในส่วนของกองทุนนี้ได้ถูกจัดสรรมาจากงบประมาณสนับสนุนภายใน งบประมาณสนับสนุนภายนอก จากองค์กรภาครัฐ เอกชน และผู้ใหญ่ใจดี และการขายของต่างๆของชมรม กที่สาม กกิจกรรม ทางชมรมของเรามีกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย และเป็นกิจกรรมที่ตอบสนองตามหลักสามยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ยุทธศาสตร์ที่สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน ยุทธศาสตร์ที่สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ทางเรามุ่งเน้นที่จะสร้างเครือข่ายเพื่อขยายสู่สถานศึกษาชุมชนและหน่วยงาน เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายของทางชมรม ยังได้สร้างสรรค์นวัตกรรมที่นำสู่ความสำเร็จเพื่อพัฒนาเครือข่ายที่มีชื่อว่า ที ดับเบิลยู เอส Teamwork Business Society สังคมแห่งการทำงานเป็นทีมด้วยความเต็มใจ
สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดี ไม่แพ้ใครๆ จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น
ชมรมของเราได้ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี ได้พิสูจน์ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าพวกเราทำได้ ด้วยรางวัลต่างๆที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ชมรม และเป็นที่ประจักษ์ให้แก่สายตาผู้คนทั้งประเทศ อาทิ
รางวัลชนะเลิศผลการประกวดการดำเนินงาน โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จเป็นองค์ประธานในการเปิดห้องศูนย์เพื่อนใจเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
จะเป็นกำลังสำคัญจะเป็นวันเติบโตช้าๆที่พวกเราบุกบันและฟันฝ่าตอบแทนแดนดินเมืองไทยกำเนิดเราลืมตาขึ้นมาไม่เคยลืมค่าความเป็นไทยความเป็นส่วนบทหนึ่งของความเป็นใจของเรา พวกเราจะคอยน้อมนำและจะทำด้วยความจริงใจคอยเป็นส่วนประกอบสังคมไทยใส่ใจสร้างความดีงามกลั่นจากใจกลายเป็นสำเนียงเพลงเป็นเสียงร้องร้องและร้องตามบุญคุณเมืองสยามจึงตายไม่ลืม
พวกเราชมรม To Be Number One โรงเรียนเถินวิทยา
พวกเราชมรม To be Number One โรงเรียนเถินวิทยา ขอขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณครับ